ที่บอกว่าไอ้โชคนิสัยดีนะครับ ดูตอนนี้ โชค เงยหน้าขึ้นดิ ติดสาวมาใช่ไหม 1,000,000%นะครับ โดนลุม โดนลุมแน่นอน ยับ ไม่เคยเข็ด วันสองวันนี้มึงไม่เคยอยู่เลยใช่ไหม หืม หืม มึงจะโดนกัดแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหม ฮะ มึงเป็นแบบนี้แล้ว โอ้โห เจ็บไหมล่ะ ฮะ ลุกขึ้น ลุก ไป ลุกขึ้น ไป ลุกเร็ว มา เร็วๆ ลุกมาเร็ว ลุกเร็ว มา เจ็บตรงไหนอีก ขา ขาอีก เอา ตาย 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 แล้วตามึงจะบอดไหมเนี่ย ฮะ ตามึงจะบอดไหม โอ้โห มันก็เกินไปมึงอะ เงยหน้าขึ้น อื้อหือ ดู สุดจริง นี่ดู น่าจะโดนลุมยับเลยเนี่ย ดูแล้วเนี่ย ผอมเลย ข้าวปลาไม่กินหรอก ติดอย่างเดียว